การพูดความจริงทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ยังไง เราทุกคนน่ะเคยโกหกอยู่แล้ว แล้วไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรทุกครั้งที่เราพูดโกหกออกไป แม้มันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ จิตใต้สำนึกของเราจะเข้าใจเลยว่า เรื่องนี้มันเล็กน้อยมากเลยนะ แล้วเราก็ไม่พูดความจริง เราจะรู้สึกไม่ดีกับตัวเองค่ะ แล้วก็กดตัวเองให้ต่ำลง ลองนึกย้อนกลับไปตอนที่เราเคยโกหกนะคะ เรารู้สึกยังไงกับตัวเอง ใจเราเป็นยังไง แล้วเราภาคภูมิใจในตัวเองไหม เราจะได้คำตอบทันทีเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่โกหกอ่ะ ในใจเรารู้สึกไม่ดีกับตัวเอง แล้วก็ไม่ภาคภูมิใจในตัวเองเลย เราจะยอมรับตัวเองไม่ได้นะคะ เมื่อเรายอมรับตัวเองไม่ได้อะเราก็จะไม่ยอมรับในตัวคนอื่น แล้วเราจะเห็นแต่ด้านที่เราไม่ชอบเยอะมากๆเลย เราจะเห็นเหตุการณ์ที่เรารู้สึกไม่โอเค ได้ยินคำพูดที่มากระทบใจเราแล้วเรารู้สึกว่าไม่ชอบคำพูดเนี้ย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราสะท้อนให้เราเห็นว่าข้างในเรารู้สึกยังไง เพราะฉะนั้นแล้วให้เราพูดความจริงออกมานะคะ มันมีวิธีการที่เราจะพูดความจริงยังไงให้ทุกฝ่ายรู้สึกดีนะ เมื่อเราพูดความจริงออกมา เราจะรู้สึกดีกับตัวเองมากๆเลย รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง และรู้ลึกๆเลยว่าเราคู่ควรกับสิ่งดีๆ ความภาคภูมิใจในตัวเองนี่แหละ คือสิ่งเดียวที่จะอนุญาตให้สิ่งดีๆ เกิดขึ้นในชีวิตของเรา